Press right to select destination.
สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันกับ Honda ADV 350 นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรถนะครับ automatic นะครับ ขนาดเครื่องยนต์นะครับ 350 cc นะครับ 1 สูบนะครับ ผมขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวรถกันนะครับ คันนี้ก็จะมาพร้อมนะครับ กับไฟ LED รอบคันเลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นไฟ LED นะครับ แล้วก็มีในส่วนของการเล่นเส้นสายนะครับ อย่างสวยงามเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟ Daylight นะครับ ก็จะเป็นคิ้วนะครับ อยู่ข้างบนไฟหน้าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของชิวหน้านะครับ ก็จะเป็นทรงชิวแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นชิวสีใสนะครับ สามารถปรับนะครับระดับได้ด้วยนะครับ ผมเป็นแมนนวลนะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านข้างนะครับ ก็จะถูกออกแบบมานะครับ ให้ลงตัวเลยนะครับ คันนี้ก็สามารถลุยได้นะครับผม เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังคันนี้นะครับ ก็จะมีดีไซน์เป็นแบบ แหลมคมเลยนะครับ เฉียบคมเลยนะครับ มีมุมแบบนี้เลยนะครับ ผมว่าสวยลงตัวเลยนะ ดูเป็น อนาคตเลยนะครับ ผมมองว่าอย่างนั้นนะครับผม แล้วก็ในส่วนของท่านั่งการขับขี่นะครับ ก็จะนั่งสบายนะครับผม เรามาดูในส่วนของระบบกันสะเทือนด้านหน้ากันนะครับ ในส่วนของโช้คอัพนะครับ ก็จะเป็นโช้ค upside down เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ ปั๊มเบรกนะครับ ก็จะให้มาเป็นแบบ2 pot นะครับดิสเบรกเดี่ยวนะครับผม ด้านหลังนะครับก็เป็นดิสเบรกเดี่ยวเช่นกันนะครับ ปั๊มเบรกเป็นแบบ pot เดียวนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับนะครับโช้คอัพคู่นะครับผมแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนการออกแบบของท่อไอเสีย ผมว่าเข้ากับตัวรถได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของการ์ดแฮนด์มาให้ด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เราไปดูในส่วนของฟีเจอร์กันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถนะครับขับขี่นะครับได้อย่างสนุกสนานเลยนะครับ เพราะว่าให้ยางนะครับ มาเป็นยางกึ่งถนนนะครับ กึ่งวิบากนั่นเองนะครับ ผมยางตัวนี้เลยนะครับ เอาไว้ลุยได้นะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ครับ ESP Plus นะครับผมให้กำลังนะครับอยู่ที่ 21.5 กิโลวัตต์นะครับผมในส่วนของแรง torque นะครับจะอยู่ที่ 31.5 นิวตันเมตรนะครับ ในส่วนของความแรงนะครับมาในรอบต้นเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของการบริโภคน้ำมันนะครับผมจะอยู่ที่ 29.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องเก็บของนะครับ ใต้เบาะนะครับ ตัวนี้นะครับก็ให้มาขนาดใหญ่เลยนะครับผม แล้วก็มีในส่วนของ USB Type C ด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนของหน้าจอกันบ้างนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอ LCD นะครับผม มาพร้อมกับ Honda Road Sync นะครับ แล้วก็กุญแจ Smart Key นะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ คันนี้ก็จะให้ไฟนะครับมาเป็นไฟ Full LED เลยนะครับผมไฟ LED รอบคันนะครับ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Traction Control มาให้ด้วยนะครับ ก็คือป้องกันล้อไถลหรือว่าล้อหมุนฟรีนั่นเองนะครับผม ในส่วนของการออกแบบผมว่ามันดูดุดันใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาไว้ลุยได้ด้วยนะครับ แต่ลุยได้ไม่มากนะครับ ผมไม่เหมือนกับพวกรถวิบากนะ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักตัวรถของคันนี้นะครับ จะอยู่ที่ 183 กิโลกรัมนะครับผม เป็นขนาดรถนะครับ big scooter เลยนะครับ เป็นขนาดรถขนาดใหญ่เลยนะครับ เท่ากับพวกบิ๊กไบค์นะครับผม เรามาดูในส่วนของการดีไซน์การออกแบบกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับ ก็ให้ความดูเป็นแบบ รถ automatic ที่ล้ำยุคเลยนะครับ การออกแบบก็จะมีเส้นสายนะครับ มีเหลี่ยมมุมแบบนี้นะครับผม ในส่วนของหน้าจอนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ABS นะครับ ติดรถมาเป็นมาตรฐานเลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Traction Control ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับผม หน้าจอก็จะบอกข้อมูลครบครันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ ตามจริงนะครับจะอยู่ที่ 330 cc นะครับผม เป็นเครื่องยนต์นะครับ Smart Power Plus นะครับ ก็คือ ESP Plus นะครับของ HONDA เลยนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับผม เรามาดูในส่วนของสีสันกันบ้างนะครับ ในส่วนของ Honda ADV 350 นะครับ ปี 2024 นะครับ ในส่วนของ การวางขายนะครับ ในส่วนของสหราชอาณาจักรนะครับ คันนี้นะครับจะมาด้วยกันนะครับ 3 สีนะครับ ก็จะมีสีเทานะครับ แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็สี ดำนะครับผม สีดำทั้งคันแบบนี้นะครับ ดูดุเลยนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับผม แบบนี้นะครับ เราไปดูในส่วนของราคากันบ้างนะครับ ในส่วนของราคานะครับที่วางขายอยู่ในสหราชอาณาจักรนะครับ ผมจะอยู่ที่ 5,849 ปอนด์นะครับ เรามา คำนวณกันนะครับว่าเท่ากับกี่บาทนะครับในบ้านเรานะครับ ตอนนี้นะครับ 1 ปอนด์นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 44 บาทนะครับผม 5849 นะครับ คูณ 44 นะครับ นี่เลยนะครับ ในส่วนของราคาวางจำหน่ายนะครับที่สหราชอาณาจักรนะครับ จะอยู่ที่ 257,356 บาทนะครับผม เราไปดูในส่วนของราคาในประเทศไทยกันนะครับ ในส่วนของราคานะครับวางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 181,900 บาทนะครับผม ในส่วนของประเทศไทยนะครับ จะมีด้วยกันนะครับ 3 สีนะครับ ก็คือสีเทานะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็สีดำนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับผม จะมี 3 สีนะครับในประเทศไทยนะครับ เรามาดูในส่วนของสเปคนะครับของเจ้า Honda ADV 350 2024 กันนะครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับขนาด 330 cc นะครับผม ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ เป็นแบบสูบเดียวนะครับ ในส่วนของกำลังอัดนะครับจะอยู่ที่ 10.5 ต่อ 1 นะครับผม แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ ในส่วนของ พลังนะครับของเครื่องยนต์สูงสุดนะครับ จะอยู่ที่ 21.5 กิโลวัตต์นะครับ ที่ 7,500 รอบต่อนาทีนะครับ ในส่วนของแรงบิดสูงสุดนะครับ จะอยู่ที่ 31.5 นิวตันเมตรนะครับ ที่ 5,250 รอบต่อนาทีนะครับผม ในส่วนของ ABS นะครับก็จะมีติดรถนะครับเป็นมาตรฐานเลยนะครับ ในส่วนของจานเบรกหน้านะครับ ขนาดจานเบรกจะอยู่ที่ 256 มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของจานเบรกหลังนะครับ จะอยู่ที่ 240 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับความพิเศษก็คือให้โช้คเป็น Upside Down มาให้เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของโช้คหลังนะครับก็จะเป็นโช้คคู่นะครับ ขนาดยางนะครับ ยางหน้าก็จะให้มาอยู่ที่ 120/70 ขอบ 15 นะครับ ยางหลังนะครับจะให้มาอยู่ที่ 140/70 ขอบ 14 นะครับผม ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับจะให้มาอยู่ที่ 12 โวลต์ 8.6 แอมป์นะครับ แล้วก็ในส่วนของถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ จะให้ความจุนะครับมาอยู่ที่ 11.7 ลิตรนะครับผม คันนี้นะครับ HONDA นะครับเคลมว่าประหยัดน้ำมันนะครับอยู่ที่ 29.4 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ถือว่าประหยัดน้ำมันใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนของน้ำหนักของตัวรถนะครับ ผมจะอยู่ที่ 186 กิโลกรัมนะครับ ความสูงเบาะจะอยู่ที่ 795 มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถนะครับ automatic นะครับ ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ ผมมากับเกียร์ CVT นะครับ ในส่วนของไฟนะครับก็จะเป็นไฟ LED รอบคันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอตัวนี้นะครับ จะเป็นหน้าจอ LCD นะครับ บอกข้อมูลครบครันเลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของกุญแจนะครับ เป็นแบบ smart key ด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับ Honda ADV 350 นะครับของปี 2024 นะครับ เพื่อนๆชอบนะครับ หรือไม่ชอบอย่างไรนะครับ ก็สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ